เล็บใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ ไม่กล้าแม้แต่จะจับมือกับใคร ไม่กล้าแม้แต่จะไหว้ใครนะคะ ไม่ใช่ไม่มีมารยาทนะคะ แต่ว่าเราเป็นเล็บแบบนี้ เราไม่รู้เลยค่ะว่าการที่เราจะจับมือกับเขาแล้ว เขาจะคิดยังไงกับเรานะคะ ว่าเราเอาโรคนี้ไปติดเขาหรือเปล่า ทั้งๆที่เรารู้อยู่แล้วค่ะว่าโรคเนี้ยไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ แต่ลูกค้าของนีคนนี้ค่ะ เขาเป็นสะเก็ดเงินที่เล็บนะคะมาประมาณ ห้าถึงหก ปีเต็มๆค่ะ โดยที่ใช้ยาทา กินยาก็ไม่หายสักทีเลยค่ะ เลยตัดสินใจทักมาหานีในช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็นีให้คำแนะนำไปค่ะ โดยการปรับโภชนาการด้านอาหารการกิน บวกกับการกินวิตามินเข้าไปนะคะ นีให้ใช้วิตามินตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่ฟื้นฟูร่างกายของคนที่เป็นสะเก็ดเงินที่เล็บนะคะ แล้วก็ปรับโภชนาการด้านอาหารการกิน ไม่ว่าจะปรับในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำให้พอดี นอนหลับพักผ่อนให้ดีนะคะ แล้วก็อารมณ์ดีและสุดท้ายกินวิตามินค่ะ โดยการดูแลด้วยกันทั้งหมด สาม เดือนเต็มๆค่ะ เลยเกิดผลลัพธ์แบบนี้เลยค่ะ ดีใจกับพี่เขามากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากให้นีแนะนำเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถ inbox เข้ามาหานีในช่องทางออนไลน์นี้ได้เลยนะคะ